ก็มาหาเก็บผักไปใส่ลาบ ลาบสุกนั่นล่ะ เฮ็ดน้ำตก มันเป็นลาบน้ำตก น้ำตกหมู เบิ่งยอดมันแตกดีดีเนาะ พุ้นน่ะ บู๊ ยอดใหญ่พะโล้พะงาน เยอะนำเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นน่ะ แตกทุกก้านเอาโลดละ ยอดมันนี่ แตกได้ทุกก้านเลย บักหลายยอดเลย บัดนี้มาเบิ่งก้านนี่เนี่ย ก้านนี่คือกันเด้พุ้นน่ะ โอ้ย ยอดแตกออกหลายคักพุ้นน่ะ มันมักไฟอีหลีเด้ อันกูดนี่ มักก็แสงแดด แสงแดดยังบ่อันยอดป่งปานนี้เด้ แต่ว่าก็งามคือกัน แต่ว่าหั้นบ่สู้ไฟ สรุปแล้วบ่สู้ไฟเลย ดีดี เบิ่งแหน่ ก็สิว่าจั่งซั้นบ่ แสงแดดนี่ เขาสิบ่อันป่งยอดออกหลายปานนี้เลยเด้ อันนี้ก็โพดโพเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ ข้างล่างแฮงกำพึกๆ อยู่พี้ พี้น่ะ ข้างล่างแฮงยอดกำพึกๆ อยู่พี้ละ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ยอดมันพุ้นน่ะ แตกคักแตกแน่ดีแท้บัดเนี่ย ดีคัก สมว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย บ่เคยใส่ปุ๋ยหยังจักเทื่อเลยต้นไม้นี่ มันงามคัก ถืกไฟเนาะ ซื้อดินนำเขาเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ นี่มึงเนี่ย ข้อยละออนซอนยอดบักกูดข้อยเบิ่งเนี่ย มาโซ่ยอดบักกูด โอ้ย มันสิแตกคักแตกแน่แต่ดีคักละ ถ่ายไปง่าใดก็แตกง่านั่นล่ะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งง่าใดพุ้นน่ะ แตกสู่ง่าเอาโลด มาอ้างยอดบักกูด ว่ามันมักไฟซั่นเด้ ก็เลยเอามาให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นยอดอันนั้น ยอดบักนาวพุ้นน่ะ สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปฮอดไฟแล้วพุ้นน่ะ อันนี้ก็ยอดบักใหญ่เด้พุ่นน่ะ ยอดบักนาวก็ยอดบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ อวบเลย ยอดบักนาวเฮานี่ล่ะ อันนี้บักพริกนี่ แม่นบ่ดอกอักลาก มื้อเช้าข้อยเฮ็ดอันดอกมันหักอยู่ พุ่นน่ะ เสร็จละหน่วยมัน นี่หน่วยหนึ่งนี่ เอ้า ถ่ายไปอันสูบเสียวอันนั้นมันก็เนาะ ผักอีตู่นั่น เอ้า นั่นน่ะ เห็นบ่ล่ะ งามซ้ำเด้บัดนี้พุ่นน่ะ โอ้ ดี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  บักอันนี้เนาะ บักเขือพวง แต่จักสิได้กินหรือบ่แหละ มันบ่มีแมลงมาตอมหรือจั่งใดแล้ว ก็สิลองเบิ่งเนาะ ดีแล้วมันยังซั่นดอก ตัดออก จนว่ามันก็ป่งขึ้นใหม่ ดีแล้วได้ยังสี่ต้น พวกสิเป็นหมากมันบ่ได้กินซ้ำ โอ้ จะเสียดายคัก ดำถิ่มตายเบิดซื่อๆ บ่เปลืองน้ำซ้ำเด้ 3 มื้อค่อยหดเทื่อหนึ่ง เลี้ยงใส่ไฟนี่ดีคัก ลงมาหดน้ำผักนำหั่นล่ะ มาเบิ่งยอดบักกูดนำ มาเก็บผักไปกินนำหั่นนะ สะระแหน่นี่ก็เด็ดซุมื้อแตกดีคือกันล่ะ สะระแหน่ก็เลยนะ เขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ผักหอมใบเปว่าซั่นก็งามคักพุ้นน่ะ กำลังงาม เพราะว่าเพิ่งจะตัดเนาะ ตัดเกลี้ยงออก ค่อยเอาเข้ามาในบ้าน มันก็กำลังขึ้นงาม